สวัสดีเจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะเจ้า วันนี้ป้าเอจะมาชวนเพื่อนๆทำกับข้าวนะเจ้า เมนูวันนี้เราจะทำน้ำพริกตัวต่อนะเจ้า ตัวต่อนี่ก็นึ่งเสร็จแล้วนะเจ้า ผักกับที่เราจะลวกจิ้มลวกกับนี่นะเจ้า ก็เก็บตามข้างบ้านนี่นะเจ้า จะมีบักแขวงเนาะ อันนี้เปิ้นฮ้องว่าดอกแกนาอีนะเจ้า สีขาวๆนี่ แล้วก็จะมีดอกบะลิดไม้ บะเขือนะเจ้า จะมียอดบะลูม ถั่วฝักยาว ถั่วปูนะเจ้า และยอดบะไฮ เดี๋ยวเอามาลวกกับนะเจ้า แต่น้ำพริกต่อเนี่ย ถ้าได้กับหน่อต้มนี่จะล้ำขนาดเลย หน่อไม้นี่ก็ต้มสุกแล้วนะเจ้า เดี๋ยวป้าเอจะขอไปจี่พริกก่อน จี่พริกเสร็จเรียบร้อย เราเอาหอมแดงหอมขาวไปจี่ตัวเนาะ แล้วเกลือกับกะปิเนี่ย เดี๋ยวกะปินี่เราเอาไปจี่ให้มันหอมๆ แล้วเอามาตำตัวนะเจ้า ไปเลย อันดับแรกป้าเอขอไปดังไฟจี่พริกก่อนนะเจ้า อันนี้นะเจ้า เราเอากะปิเนาะ กะปิพริกเอามาจี่ตัวกันนี่นะเจ้า หอมแดงหอมขาวก็เอามาจี่ให้มันหอมๆก่อนนะเจ้า อันดับต่อไปป้าเอจะไปไซตัวต่อนะเจ้า เอาไตตั้งในของเปิ้นออกนะเจ้า ที่มันจะดำๆนั่นนะเจ้า เอาออกก่อนเนาะ ไป เดี๋ยวป้าเอไปไซตัวต่อกันนะเจ้า แล้วค่อยมาลวกผักเนาะ มาเลยเจ้า เอามาไซตัวต่อนะเจ้า ตัวต่อตัวขาวๆอีนะเจ้า แต่เปิ้นจะมีไตของเปิ้นอยู่ตรงในนะเจ้า ไตออกดำๆ บางตัวก็มี บางตัวก็บ่มีนะเจ้า อันนี้เราจะนึ่งเสร็จแล้วเนาะ อย่างตัวดำๆนี่มันก็จะมีไตดำๆตั้งในนะเจ้า อย่างเงี้ย เราก็เอาออกอย่างนะเจ้า นี่ เดี๋ยวได้ทำน้ำพริกแล้วเนาะ น้ำพริกต่ออร่อยมาก เลยเจ้า น้ำก็เดือดแล้วนะเจ้า เราเอาผักที่เราจะลวกนะเจ้าใส่ไปเลย เจ้า แต่ละเล็กละน้อยเราก็ลวกไปด้วยกันเลย เดี๋ยวเรามาทำน้ำพริกเลยนะเจ้า เราได้ผักลวกละ มาเลยเจ้า เรามาตำน้ำพริกกันเลยนะเจ้า อันนี้พริกที่ป้าเอไปจีมา ก็ใส่หมดแล้วนะเจ้า นี่เลย เอาพริกลงไปเลย พริกหอมแดงกระเทียมลงไปหมดเลยเจ้า กะปิที่เราจีก็เอาใส่ลงไปเลยเจ้า เราก็เอาตัวตอนี่นะเจ้า ลงไปโซะตัวกันในนี่เลยเจ้า มันจะหอมมันมากเลย อันนี้คือน้ำพริกตัวต่อนะเจ้า ก็แปลว่าเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามากินข้าวด้วยกันนะเจ้า มาเลยเจ้า น้ำพริกตัวต่อก็เสร็จแล้วนะเจ้า วันนี้กินน้ำพริกตัวต่อ กับหมูปิ้งนะเจ้า ซี่โครงหมูปิ้ง กะหน่อต้มจะมีผักตึ้งผักสดผักลวกด้วยนะเจ้า ไปเลยเราไปกินข้าวด้วยกันนะเจ้า สวัสดีเจ้า